สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาผสมอาหารให้ไก่นะครับไก่ไข่นะครับพอดีได้ต้นกล้วยมาครับนี่ ต้นกล้วยเล็กนะครับไม่สมบูรณ์ ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยปอกมาหมดเลยแค่นี้ ก็ยังดีนะครับจะผสมอาหารให้ไก่นะครับ เดี๋ยวผสมยังไงเราไปดูกันนะครับ ฝานใส่คุอย่างนี้เลยนะครับ ฝานบางๆนะ เราไม่มีเครื่องบดนะครับเลยต้องฝาน นี่ครับ นี่อันนี้ก็ผสมอาหารไปแล้วนะครับนี่ ไก่เราแค่2ตัวไม่ต้องใส่เยอะนะครับอาหารประมาณนี้แหละ แล้วก็ผสม คลุกเคล้า ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่านะครั้งแรกที่ทำให้มันกินเนี่ย แล้วมันก็จิกหาเขี่ยกินเองมัน นี่อาหารอยู่ข้างล่าง แล้วก็ นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เติมเข้าไปครับ ใหญ่ หน้าตาออกมาก็ประมาณนี้ครับ อาหารมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับไก่2ตัวกินแค่นี้ ว่าอาหารในคอกมันก็ยังอยู่นะ นี่ครับ ต้นผัก นี่ มาแล้ว ไข่หรือยังวันนี้ โอ้ยัง มันจะไข่ช่วงสายๆนะ ยังไม่ไข่ เดี๋ยวจะให้นี่เห็นไหม อาหารมันยังไม่ ไอ้เทาจิก เทา อาหารมันยังไม่หมดเลยนะเห็นไหม เดี๋ยวจะเอาอาหารให้มัน กินเป็นมัน แค่นี้ ไป มาอาหารเราเต็มเลย เขี่ยทิ้งเฉย กินเป็นหรือเปล่าวะเนี่ยว่าจิกแล้ว หมด ชอบเขี่ยทิ้ง กินไหมรอดู โอ้กินด้วย โอ้ยเท้ากิน ยังไม่ชินนะต้องฝึก มันกินอยู่อันเล็กๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันก่อนครับ น้ำก็ให้มันเป็น นี่กระป๋องแบบนี้แหละ เปลี่ยนทุกวัน